นักลงทุนอาจจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับการล้มเหลวของแบงก์ที่สหรัฐแบงก์ที่ยุโรปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากเหตุการณ์รอบล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเลยบอกว่าเป็นจังหวะในการซื้อมากนะครับแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนฝรั่งก็จะกลับมานะครับอาจจะกลับมาประมาณสักอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านะครับวิกฤต แบงก์ล้มที่สหรัฐนะครับกับที่ยุโรปเนี่ยยังห่างไกลกับสมัยซับไพรม์ห่างไกลมากๆนะครับ สิ่งที่เราแนะนำก็คือเรื่องของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับคือปรับพอร์ตนี่ยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องมีโรงไฟฟ้าอยู่ใน portfolio นะครับเนื่องจากว่าตัว margin เนี่ยของเขาจะดีขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของแบงก์ที่ยุโรปกับแบงก์ที่สหรัฐเนี่ยนะครับนำไปสู่เรื่องของการ จังหวะในการลงทุนนะครับสังเกตนะครับว่า ถ้าดูวิกฤตนะครับในรอบ15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเซ็ตเราเจอวิกฤตเยอะเหลือเกินนะครับประมาณสัก 8-9 ครั้งนะครับสไลด์นี้ทำเมื่อวันที่14 มีนาคมนะครับซึ่ง วันนั้นเนี่ยนะครับเซ็ตลงมาแถว 1,500 ต้นๆนะครับถือเป็นจังหวะซื้ออันดับที่3นะครับหรืออันดับที่4ในรอบ12 ปีเลยนะครับเพราะว่าสังเกตนะครับว่าตัวที่ Price per book 1.37 เนี่ยเท่ากับสมัยที่การเกิดซับไพรม์รอบ2นะครับซึ่งณตรงนั้นเนี่ยนะครับ นักลงทุนอาจจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับการล้มเหลวของแบงก์ที่สหรัฐแบงก์ที่ยุโรปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากเหตุการณ์รอบล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเลยบอกว่าเป็นจังหวะในการซื้อมากนะครับแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนฝรั่งก็จะกลับมานะครับอาจจะกลับมาประมาณสักอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าในช่วงวัน 14 มีนาคมนะครับ14 มีนาคมนะ Price per book เราอยู่ 1.37 นะครับ สมัยที่เราเกิด Lehman Brothers Crisis นะครับ Subprime ตรงนั้นนะครับตอนนั้น Book Value เนี่ยอยู่ประมาณ 0.8 นะครับจะสังเกตนะครับว่านักลงทุนที่หาจังหวะซื้อ ในจังหวะที่เกิด Crisis เนี่ยนะครับมักนำไปสู่เรื่องผลตอบแทนที่ดีนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่การเกิดวิกฤต 8 ครั้งที่ผ่านมานะครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ย3 เดือน 6 เดือน 12 เดือนเนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับก็คือว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย3 เดือนเนี่ยผลตอบแทนประมาณสัก 20% นะครับ6 เดือนประมาณสัก 30% นะครับ ผมคิดว่าวิกฤตเนี่ยนำไปสู่โอกาสในการลงทุนนะครับภาพนี้เป็นภาพที่เรียกว่าการดูวิกฤตทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมด8 ครั้งนะครับในรอบ 17-18 ปีที่ผ่านมานะครับจะสังเกตนะครับมหากาพย์ crisis เนี่ยคือสมัย Hamburger Crisis นะครับนำไปสู่เรื่องผลตอบแทนที่ดีและวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยนำไปสู่เรื่องการเกิด VI มหาศาลของประเทศนะครับผมมีโอกาส ทำการเปรียบเทียบนะครับว่าวิกฤต แบงก์ล้มที่สหรัฐนะครับกับที่ยุโรปเนี่ยยังห่างไกลกับสมัย subprime ห่างไกลมากๆนะครับนักลงทุนสามารถที่จะดูเรื่องการสาเหตุต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับดูเรื่องความเสี่ยงนะครับรวมเรื่องเกี่ยวกับ tail risk นะครับที่เกิดขึ้นทุกมิตินะครับของเรื่องเกี่ยวกับการเกิดวิกฤตรอบนี้เมื่อเปรียบเทียบกับ subprime นะครับผมจะเรียนให้ทราบนะครับสถาบันที่ล้มเนี่ยต่างกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่าดูดัชนีชี้ความกลัวนะครับดัชนีชี้ความกลัวเนี่ยนะครับสมัย subprime เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่สมัยนี้ต่ำมากเลยนั่นหมายความว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวไม่ลุกลามไปทั้งระบบนะครับฉะนั้นเนี่ยพอหุ้นลงมาเนี่ยผมก็เลยเตือนสตินะครับว่าดูดีๆนะครับจะจังหวะการซื้อดีๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่า สิ่งที่สำคัญคือ CDS spread นะครับ CDS spread หมายถึงว่าตัวอัตราการค้ำประกันต่างๆเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าดัชนีความกลัวยังไม่ขึ้นนะครับฉะนั้นก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับ มีความแตกต่างนิดนึงนะครับก็คือว่าตอนเกิดวิกฤต subprime เนี่ยค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นทันทีนะครับ 5% นะครับ แต่วิกฤตรอบนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงนะครับผมเลยคิดว่านี่ครับว่าเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคงไหลเข้าสู่เอเชียในไม่ช้านะครับ อันนี้นักลงทุนสามารถที่จะมองได้นะครับว่า ความเหมือนความแตกต่างกันยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ sector ที่ outperform นะครับ หลังวิกฤต Lehman Brothers หรือ subprime เนี่ยพลังงานปิโตรเคมีฟื้นตัวนะครับแต่รอบนี้ผมมองอย่างนี้ครับว่ากลุ่ม healthcare กลุ่ม utility เนี่ยจะเป็นตัวที่ outperform ขึ้นมานะครับรวมทั้งสถาบันการเงินที่เข้มแข็งนะครับผมเลยขออนุญาตสรุปงี้นะครับว่าการเกิดวิกฤตแบงก์เนี่ยยังห่างไกลกับสมัยการเกิด subprime นะครับ สิ่งที่เราเห็นในไตรมาส2เนี่ยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐของเฟดต่างๆเนี่ยใกล้จบขาขึ้นแล้วนะครับอาจจะขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งและใกล้จบนะครับอันที่2เราเห็น China Recovery นะครับอันที่3เนี่ยเราเห็น เรื่องของ earning yield gap พอ bond yield ลงนะครับ earning ยังอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย earning yield gap เนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับฉะนั้นเงินก็ไหลเข้าหุ้นนะครับเราเห็นนักลงทุนต่างประเทศเริ่มกลับมาซื้อแล้วนะครับในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวการ recovery ของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับของบ้านเรานะครับ แน่นอนความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องความเสี่ยงของ geopolitical risk นะครับความเสี่ยงของภูมิรัฐศาสตร์นะครับโดยยิ่งการ sanction นะครับ เรื่องการเงินและการตลาดทุนนะครับของจีนของสหรัฐในจีนนะครับความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีโอกาสลดลงนะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินครัวเรือนของเราเนี่ยนะครับสูงมากนะครับจนกระทั่ง มาตรการ relief มาตรการผ่อนปลนของแบงก์ชาติทั้งหมดไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิด NPL ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ ยังไม่แน่นอนนะครับ ผมมองเรื่องการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ มีทั้งบวกและลบนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนทราบว่าการเมืองมีทั้งบวกและลบอย่างไรนะครับ ครับนี่เป็นภาพสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับว่าจะเห็นปีนี้เนี่ยนะครับว่าหุ้น NASDAQ นะครับหุ้นจีนเนี่ย outperform มานะครับผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าปีนี้เป็นหุ้นที่เรียกว่านักลงทุนจะเลือกสินทรัพย์ allocation เนี่ยแน่นอนต้องเลือกหุ้นจีนนะครับในพอร์ตนะครับทองคำนะครับให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับ ความเสี่ยงของ SVB Bank เนี่ยนะครับทางแก้อันหนึ่งก็คือการลดดอกเบี้ยนะครับการทำให้bond yield ลดลงนะครับซึ่งสอดคล้องกับการที่เฟดเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับจะเห็นจาก bond yield เนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเฟดเนี่ยนะครับก็คือน่าจะ peak เนี่ยนะครับแถวประมาณ 5.13 เนี่ยนะครับ Fed Fund Rate จากนั้นก็จะปรับตัวลดลงนะครับ เงินเฟ้อของไทยนะครับก็ยังต้องมีโอกาสปรับตัวลดลงอีกนะครับนั่นหมายความว่าแบงก์ธนาคารประเทศไทยเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการขึ้นดอกเบี้ยที่ท้ายๆแล้วนะครับอาจจะขึ้นครั้งสองครั้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับลดลงจริง แต่ว่ายังอยู่ในโซนสูงอยู่นะครับ เมื่อเราคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสที่ใกล้ peak แล้วปรับตัวลดลงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพนี้ครับว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยนะครับในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทุนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่เฟดลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับ1เดือน 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยสังเกต return สิครับเป็นบวกค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังเฟดลดดอกเบี้ย1เดือนเนี่ยครับผลตอบแทนโดยเฉลี่ย 4%นะครับ3เดือน 6.9 นะครับ 6 เดือนประมาณ 7.1 นะครับ สิ่งที่เรามองนะครับนั่นคือมองภาพตลาดเงินนะครับ เราจะมองภาพเรื่องเศรษฐกิจต่อนะครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับดูจากการว่างงานของสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในโซนต่ำอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยกลับเซอร์ไพรส์ในทางบวกนะครับ ฉะนั้นผมเลยมองว่ายังไม่มี recession ช่วงนี้นะครับ ตัวเลข global PMI เนี่ยกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยทั่วโลกนะครับนักเศรษฐศาสตร์เริ่มปรับการคาดการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ เศรษฐกิจของยุโรปนี่ครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเนี่ยถ้าเราดูเรื่อง Service Consumption นะครับที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการบริโภคต่างๆเนี่ยปรากฏว่านะครับ ขึ้นมา มากกว่าสมัยก่อนโควิดแล้วนะครับนั่นคือเหตุผลทำไมว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเอง กลุ่มโรงแรมเองเนี่ยกลุ่มค้าปลีกเองเนี่ยนะครับถึงค่อนข้าง outperform ขึ้นมานะครับผมเลยมองอย่างนี้ครับว่าเรามอง target ของ Set Index เนี่ยแถว1,690นะครับ base case เนี่ยก็แถว 1580 ก็คือแถวนี้นะครับ สิ่งที่เราแนะนำก็คือเรื่องของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ คือปรับพอร์ตนี่ยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องมีโรงไฟฟ้าอยู่ใน portfolio นะครับ เนื่องจากว่าตัว margin เนี่ยของเขาจะดีขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าดูเรื่องการเลือกตั้งนะครับ sector ที่จะ outperform นะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็คือก่อนเลือกตั้ง 2 สัปดาห์ และหลังเลือกตั้ง 1 สัปดาห์เนี่ยจะเป็น sector ของพวก media นะครับ healthcare แบงค์นะครับ transportation และ commerce นะครับนี่คือ based on สถิติเลือกตั้ง 10 ครั้งย้อนหลังนะครับ